กลับมาอีกครั้ง Smart Watch ที่ขายดีที่สุดจากแบรนด์ AXON ฟังก์ชันหลักหมื่นในราคาหลักพัน ตัวจริงแห่งวงการ Smart Watch หน้าจอ AMOLED สวยสดสู้แสง โทรออกรับสายมาพร้อมฟังก์ชันออกกำลังกายแบบจัดเต็ม รุ่นเดียวที่ติดท็อปความคุ้มค่า รับประกันถึง 2 ปีเต็มกับราคาที่ใครก็ให้คุณไม่ได้ มาเริ่มกันที่ฟังก์ชัน Calling AXON Clever ถูกออกแบบมาให้สามารถโทรได้
ว่าไง
เนเน่เย็นนี้ไปกินข้าวกัน
โอเค5 โมงเจอกันนะ
โอเคจ้า
ไม่ว่าจะรับสายหรือโทรออกก็ทำได้ครบ ส่วนคุณภาพเสียงก็คมชัด ใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องหยิบมือถือให้เสียเวลาเลย Smart Watch Clever มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED สีสันสวยสดสมจริง ปรับระดับความสว่างได้ 5 ระดับ สู้แสงแดดจัดๆได้เป็นอย่างดี และหน้าจอยังเป็นแบบ Full Touch Screen เต็มระบบ จอขนาดใหญ่ ตอบสนองการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ทัชได้ทั้งหน้าจอ ทัชใจคนรักสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวเรือนทำจากโลหะชนิดพิเศษ ให้ความแข็งแรงทนทาน และมีน้ำหนักเบากว่าทุกรุ่นในท้องตลาด มีให้เลือกถึง 2 สี สายขนาด 22 มิล เปลี่ยนสายได้ตามใจชอบ สมัยนี้ดูเวลาอย่างเดียว มันธรรมดาเกินไป สามารถแจ้งเตือนโซเชียลได้ทุกแอป ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG หรือข้อความก็แจ้งเตือนได้ครอบคลุม แต่ที่ว้าวสุดๆ ก็ต้องนี้เลย ตั้งค่านาฬิกาปลุก เช็คสภาพอากาศ ดูปฏิทิน ดูเวลาทั่วโลก และยังสามารถใช้เครื่องคิดเลขบนนาฬิกาได้เลย และสำหรับสายสุขภาพต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ เพราะเขามีฟังก์ชันสุขภาพที่เหมือนยกโรงพยาบาลมาไว้ในนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นวัดออกซิเจนในเลือด นับแคลอรี่ นับก้าว วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดคุณภาพการนอน แจ้งเตือนรอบเดือนสำหรับสาวๆ ตัวนี้ก็มีมาให้ และที่ว้าวสุดๆ นั่นก็คือ มาพร้อมโหมดออกกำลังกายกว่า 97 โหมด จะวิ่งปั่นจักรยาน ตีแบดเล่นฟุตบอลก็ทำได้หมด เนเน่การันตี เยอะกว่าแบรนด์หลักหมื่นแน่นอน AXON Clever ใส่ยังไงก็ไม่เบื่อ เพราะเขามีธีมภาพหน้าจอให้เลือกมากกว่า100 แบบ ถ้ายังไม่พอใจก็สามารถอัพรูปภาพจากมือถือของเรามาตั้งวอลเปเปอร์ได้เลย ส่วนแบตเตอรี่ก็อึดถึกทน standby สูงสุด 25 วัน เรียกได้ว่าใส่ลืมชาร์จได้เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android และ iOS เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปบนมือถือ สามารถดูข้อมูลสุขภาพได้แบบเรียลไทม์เหมือนมีหมอมาช่วยแนะนำได้เลย ห้ามพลาดกับสุดยอดสมาร์ทวอทช์ที่ติดท็อปความคุ้มค่าอันดับหนึ่งกับราคาแค่หลักพัน แต่ฟังก์ชันการทำงานยิ่งกว่าหลักหมื่น ต้องนี่เลย AXON Clever รับประกันสินค้าให้ถึง 2 ปีเต็ม พร้อมบริการ call center 200 คู่สาย และรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย และสำหรับลูกค้า 100 ท่านแรก สั่งซื้อตอนนี้จากราคาปกติ 2,990 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 1,090 บาท ส่งฟรี ย้ำ 1,090 บาท จำนวนจำกัด เก็บเงินปลายทาง ได้รับของก่อนจ่ายเงินที่หลัง สนใจคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะ